โตโต้ลุ้นประกันตัวศาลนัดฟังคำสั่งพรุ่งนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศาลอาญานัดไต่สวนคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวนายปิยรัฐจงเทพหรือโตโต้แกนนำกลุ่มวีโว่ผู้ต้องหาคดีอั้งยี่ซ่องโจรจากการถูกตำรวจจับกลุ่มเมื่อช่วงค่ำวันที่ หก มีนาคมที่ห้างสรรพสินค้าเมเจอร์รัชโยธินก็จะมีการฟังคำพิจารณาในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายนรเศรษฐ์นาหนองตูมทนายความจากศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนกล่าวถึงการที่ได้มีการไต่สวนเสร็จสิ้นแล้วและในวันพรุ่งนี้ศาลนัดให้มาฟังคำตัดสินว่าศาลจะอนุญาตให้ได้รับการประกันตัวหรือได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวหรือไม่เพราะที่ผ่านมาโตโต้ก็ไม่เคยถูกดำเนินคดีอั้งยี่ซ่องโจรมาก่อนครั้งนี้จึงถือเป็นครั้งแรก
จากการไต่สวนสองวันเนี่ยนะครับ เราได้ข้อเท็จจริงอย่างนี้นะครับว่าหนึ่งนะครับ คุณโตโต้ปิยรัฐจงเทพเนี่ยนะครับไม่เคยถูกดำเนินคดีในข้อหาอั้งยี่ซ่องโจรมาก่อน ถูกดำเนินคดีอั้งยี่ซ่องโจรคดีนี้เป็นคดีแรกนะครับ ประการที่สองเนี่ยนะครับ เราได้ข้อเท็จจริงว่าในช่วงระยะเวลาที่มีการจับกุมผู้ต้องหานะครับคนอื่นๆเนี่ยนะครับคุณปิยรัฐจงเทพตอนนั้นเนี่ยยังอยู่ในห้างเมเจอร์รัชโยธิน หมายความว่าจับผู้ต้องหาคนอื่นเวลาประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ห้า นาฬิกาเนี่ยนะครับคุณปิยรัตน์ ยังรับประทานอาหารอยู่โดยมีพยานหลักฐานเป็นใบเสร็จรับเงิน นะครับ ประเด็นที่สามเราได้ข้อเท็จจริงว่า พนักงานสอบสวนนะครับตอนนี้นะครับก็ไม่ได้คัดค้านการประกันตัวคุณโตโต้แล้วนะครับวันนี้ศาลก็ได้มานัดสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอีกสำหรับคำสั่งว่าจะอนุญาตให้ประกันหรือไม่เนี่ยนะครับศาลจะนัดฟังคำสั่งในวันพรุ่งนี้เวลา สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาที่นี่นะครับศาลท่านจะอ่านคำสั่งพรุ่งนี้ดังนั้นแล้วพรุ่งนี้ก็จะทราบว่าได้ประกันตัวหรือไม่อย่างไรครับ
แล้วในประเด็นเรื่องครอบครองยุทธภัณฑ์นี่คือรายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ประเด็นเรื่องครอบครองยุทธภัณฑ์ผมต้องเรียนแบบนี้ว่าคดีนี้นะครับที่เขามีการมากล่าวหาแล้วก็มีการนำตัวมาฝากขังเนี่ยนะครับไม่มีข้อหาเกี่ยวกับข้อหาครอบครองยุทธภัณฑ์ ครับ
ประเด็นที่ศาลให้ไป หาข้อหารายละเอียดเพิ่มเติมเรื่องที่ครอบครองเสื้อเกราะนี่มันเป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็ศาลให้ทางพนักงานสอบสวนส่งรายงานการตรวจพิสูจน์นะครับว่าของกลางที่ยึดไปในที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะครับผลตรวจออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่ว่าในคดีที่มีการฝากขังเนี่ยไม่มีข้อหานี้
ค่ะ ส่วนส่วนตัวแล้วคิดว่าพรุ่งนี้เราน่าจะได้ประกันตัวไหมคะ
โดยส่วนตัวก็ คืออย่างนี้นะครับเหตุที่จะไม่อนุญาตให้ประกันตัวเนี่ยกฎหมายเขาวางไว้มีห้าเหตุด้วยกันหนึ่งคือเกรงว่าจะหลบหนีนะครับคุณโตโต้เนี่ยเวลามีคดีเขาก็ไปรายงานตัวตลอดไม่เคยหลบหนีเกรงว่าจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานคดีนี้นะครับพนักงานสอบสวนก็ยอมรับว่าได้มีการสอบสวนพยานไป เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วนะครับเหลือพยานไม่กี่ปากดังนั้นไม่สามารถไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้นะครับเกรงว่าจะไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นเราก็ได้ข้อเท็จจริงบางส่วนว่าคุณโตโต้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรเนี่ยเพิ่งเคยถูกดำเนินคดีนี้คดีแรกนะครับหลักประกันไม่น่าเชื่อถือเราก็เสนอหลักประกันไปจำนวน หนึ่งแสน บาทซึ่งน่าเชื่อถือมากเพียงพอแล้วก็การปล่อยตัวเข้าไปก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนนะครับถ้ายึดตามหลักกฎหมายก็ยังมีความหวังนะครับว่าจะได้รับการประกันตัว
ในส่วนได้พูดคุยกับโตโต้บ้างแล้วบอกว่าตอนนี้กำลังใจเป็นยังไงบ้างในการต่อสู้คดีอย่างนี้จะดำเนินการยังไงต่อไปบ้างโตโต้ว่าไงบ้าง
เท่าที่คุยนะครับถามว่ากำลังใจยังกำลังใจดีอยู่แต่ว่ามันมีประเด็นปัญหาอุปสรรคที่เขาฝากมาบอกก็คือว่า เวลาที่มีการต่อสู้คดีอยู่ในเรือนจำเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอต่างๆได้เช่นทนายความจะไปปรึกษาคดีไม่สามารถเอาคลิปวิดีโอไปเปิดให้ดูได้ว่าเหตุการณ์นี้เป็นจริงหรือไม่อย่างไร อันนี้เป็นข้อจำกัดพนักงานสอบสวนนะครับนำ iPad ไปให้เขาดูว่าเป็นของเขาหรือไม่อย่างไรเขาก็ไม่มีโอกาสได้จับดู iPad ว่าเป็นของเขาหรือไม่อย่างไรมันเป็นปัญหาอุปสรรค นะครับที่เขาคิดว่ามันทำให้เขาไม่สามารถต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่
นอกจากนี้นายนรเศรษฐ์ยังกล่าวด้วยว่าโตโต้มีกำลังใจดีในการต่อสู้คดีแต่แค่รู้สึกว่าการต่อสู้คดีในครั้งนี้ต่อสู้ได้อย่างไม่เต็มที่เพราะไม่สามารถที่จะดูคลิปวิดีโอต่างๆได้อย่างเช่นกรณีทนายความอยากจะต้องปรึกษาทางคดีก็ไม่สามารถที่จะเปิดคลิปให้โตโต้ดูได้จึงถือเป็นข้อจำกัดแม้ว่าพนักงานสอบสวนจะมีการนำ iPad ของโตโต้ไปให้เขาดูว่าใช่ของเขาหรือไม่แต่เขาก็ไม่สามารถที่จะดูได้ว่าเป็นของเขาจริงหรือเปล่าทีมข่าวไทยนิวเอเชียรายงาน